สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแก้วอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะ วันนี้นะคะแก้วก็พาทุกคนมาเก็บเห็ดกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้แก้วก็เจอแล้วหนึ่งดอกนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะดอกแรกของเรา นี่โอ้โหสวยด้วยค่ะ สวยด้วย นี่ค่ะทุกคน นี่ ดู แล้วก็ นี่ แล้วก็นี่ โอ้ยดอกนี้สวย หักเลย นี่ ดอกนี้ไปแล้วนะคะ ดอกนี้ไม่เก็บ <laughs> อันนี้ก็ไปแล้วนะ ไม่เก็บนะคะ งาม โอ้โหทุกคนนี่ มาแอบอยู่นี่ อ้าวสองดอกด้วย ดูค่ะ ดอกเบิ่มเลย เออไปแล้ว <laughs> ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แก้วก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นเห็ดที่ได้มาวันนี้นะคะ ดอกใหญ่ๆเบ้งๆสวยๆนะคะ ดูค่ะ นี่ดอกใหญ่อันนี้นะคะ พี่หนูเป็นคนเก็บได้ <laughs> สองคนรวมกันได้แค่ กระมังขาวนี่เองนะคะ อันนี้แก้วเก็บได้นะคะตัวสวย ขาวโบ๊ะเลย ดู ก็ถือว่าดอกสวยพอสมควรนะคะ ก็ได้มาประมาณนี้เนาะเพราะว่าที่จริงปีนี้มันเห็ดมันงอกไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างแก้วก็ไปไม่ค่อยทันเขาด้วย เนาะก็เลยได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้แก้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปแก้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ